สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กันในเกม HoN นะฮะ ในโหมด CM นะครับ วันนี้กับ Hero Magebane นะ
เฮ้ยวอล์กรอกลาง
ทำตัวแรงให้เอาหน่อย จะเข้าเอาคลิปนะกูจะสตันมัน
ไม่ตาย แต่ก็เกือบตาย
ล็อกมึง
เจ็บยังวะ
เฮ้ยคีบข้าวแล้วมาแล้ว
One of your structures is under attack.
กลับสู่บ้านเรา มันมีนกฟาร์มนี่หว่ามุดแบบตัวเดียว
รุกรับเลิศ ที่จะจัดหนักให้ร้องขอชีวิตเลย
เอ้ยข้างบนนี่ผมฝากฝั่งพี่ชายผมไว้กับวิสเลเยอร์ตัวนี้ได้ใช่ไหม
ได้แน่นอนเลยน้อง ตึงเกินคนนะ
รุกรับเลิศ ที่จะจัดหนักให้ร้องขอชีวิตเลย
เฮ้ย
มิสเลตัวนี้ตึงเกิน
เราตัดรูล่างแล้วเพื่อนกูตัดบน
คีบเข้าอยู่ไปตัดทันปะ
โอเคโอเคโอเค
มันมีนก นกตัด
กำลังวิ่งไป ตัวที่อะไรมันดูอ๋อไอ้นกเซฟเฟอร์
โอ้โหไม่ตายเลย
แกงล่าง
มันนาไม่พอว่ะ
เออวินเอาเรื่องพี่
ของแท้
ขึ้นบนมา
นักแข่ง
เฮ้ยเลยของแท้
มันจะตบกูว่ะ
<laughs> กูดูก็ลำเพลินเลยอะ
ไปบนนะไป แต่ยังไม่มีแดกนะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวค่อยกินก็ได้ดึงโดนก็ตาย
มันก็ฝืนดีนะเดบูไอ้เหี้ยอยู่ทั้งสามคนมันก็ยังกล้าเข้ามาตบไอ้สัตว์
มั่นใจว่าผมดึงโดนแล้วพี่ อ้าวเฮียมันเข้าหอย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
แล้วผมตายยังไงก็ตายกูติดบัตรทยัก
ลุกรับเลิศ
ก็ติดกันหมดอะ
ที่จะจัดหนักให้ลองขอชีวิตเลย
ต้องมันอันตินะไอ้น่ะสวย
มันชิงกันยับเลยอะ
ว่าเดอะวิทมันเอาเรื่องเมื่อกี้มันตั้งใจจะตันพื้น นักแข่ง
แล้วแข่งอีกอะ สรรพนามนี้แม่งให้กับทุกคนที่เล่นเก่งอะ
ใครเล่นเก่งนักแข่งหมดไอ้เหี้ย
<laughs>
ดูถึงยัง
One of your structures is under attack.
เม็ดเบบนได้ไหมเพื่อน
มันเรียกพี่แล้ววะ
กดเทปไปละ เอาเลย
ได้บูดหายนะระวังนะ
ตายละน่าจะตายแล้วล่ะ เดี๋ยวขึ้นมาบน มังกรเป็นแล้วมั้งโอ้โหยังไม่มีเลยกลับไปไวนะเพื่อนมึงอะเดินกลับดีๆ เอามากำลังตาม
กูดึงโดน
ดีไป ยุมหัวมัน
สวัสดีไม่
ตรงนี้มีวอน
ทัน
ตรงนี้มีวอนนะ เพราะว่าเชลช็อคมันชาร์จได้เลยอะไอ้นนท์มานี่หน่อยดิเอาสลิเทอร์หน่อย
มันไม่เห็นผมเหรอถ้ามีวาด
เออมีแน่นอนแหละเห็นแหละแต่ก็
น่าจะวาดตรงนั้นไม่มีดึงเลย นี่มันโยนงูรอแล้วเนี่ย ไม่มี
One of your structures is under attack.
กูเล่นให้ได้นะถ้าจะเล่นนะ
งูมันบังทาง ที่ต้องการเวทป่าวะเกมนี้
เออเจ็บจัดเลย
ผมต้องทำ
พี่กันเวทละ
500นะ
อะไรวะ
อันนี้ก็เกินพอละ
กลางเขาใส่กันอยู่ แต่ทางจะไม่ดีแล้ว
ทีมกูแม่งนักแข่งจัด
One of your structures is under attack. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไอ้นกมันออกป่าแล้ววะ
โหบูทแบก
ถ้าผมดึงแล้วแดกพี่ทันไหม
ทันเชลช็อกก็ได้
ข้างล่าง เฮ้ยเฮียเห็น
พี่ดูอยู่
กิ้งแล้วไอ้เฮียมันกิ้งแล้วมันกิ้งแล้วมันกิ้งแล้วมันกิ้ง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 วิ่งมา
เดี๋ยวเห็นมึงว่าวะ มันเอาแล้วน่ะไปรับมันกำลังมารับกำลังมารับกำลังมารับเอา
รวบ
สวบแล้วสวบแล้วสวบแล้ว นี่หว่าตรงไหนวะ
ระวัง
บนนี้เหรอวะ
น่าจะใช่
เดี๋ยวซื้อมาแกง
วิทย์ทันไหมวะกูเราวิ่งไปกำลังวิ่ง
โอ้ไม่รอดโอ้ยตันสองตันสอง
สวยสวย ใครได้
One of your structures is under attack.
โอ้ไม่ทันปะ
ไอ้ล่างฟรีนะ
เออเดี๋ยวไป มังกรระวังนะมันหวาดน่าจะหวาด
มันหวาดน่าจะหวาด
บนเขา
บนเขาเนี่ย
จะเข้าไอ้เหี้ย มันจะเข้ากับหอย เดี๋ยวกูวิ่งไป ถอยแล้วมั้ง สัตว์หอยแม่งคุมหลังไอ้เหี้ย
ลูกแบกเดี๋ยวมันก็เอาของตรงได้ไปบนหมดพี่ไปบนหมด
ตัดรูนบนเหรอตัดรูนล่าง วิทย์มาวิทย์มา เฮ้ยนี่มันจะมาตัดละล่าง
คุณแบกไป
คุณแบกไป
กลางสาม นะ
คุณแบกวาร์ปคุณแบกวาร์ปบนพี่ดูคุณแบกวาร์ป
คุณแบกวาร์ปคุณแบกวาร์ปบน
พี่ถ่ายได้ไหมเลย
วาร์ปอยู่กำลังวาร์ป สามเลยวะ
ไม่ทันวิทย์ไม่ทันมาข้างบนว่าไง
ถ้าดึงมาโดนน่าจะตายหามุมดึงอะ
กำลังวิ่งไป แกหวาดแล้วใช่ไหม ได้แต่สตาร์ทนะเพื่อนอันติไม่มีดึงมาแดกแล้วสวยจัด
ตายปะ เอาไอ้นั่นก่อนสลิเทอร์แหละ ผมไล่หอยอยู่นะ
มีมานาวอยอยู่ สวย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 
ตาย เฮียนานๆกูจะเจอทีมแบบเนี้ย
ปรับซ้อนให้พืบอะนะ
เออเจอปีละครั้งมั้ง
แค่นั้นก็ชื่นใจแล้วน้อง อย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเจอเยอะ
เดดบูดเสียทรงหมดไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิดอ่ะวิดอ่ะ กูยืนมาอยู่เหี้ย
เอ้า ไอ้สัสกดเหตุเข้ามาไอ้เหี้ย
กูเซอร์ไพรส์เลย วิทกูซอยมานาอยู่เมื่อกี้ เอาบิงก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยกันเวทไอ้เหี้ยไหนๆตังขนาดนี้เดี๋ยวกูไม่ได้ไอ้เหี้ยบิง
มังกรเขาดองตังทำอะไรวะน่ะ
Your structures is under attack.
พี่ออกอะฟอสเอ้ยขวานนะ
มอกอ่ะ มันที่ทำขวาน มันตกไปแล้วใช่ปะ
ข้างบนเนี่ยเอาป้อมให้ได้
ใช่ตบผมไปแล้ว
ไปกำลังไปเพื่อนวาร์ปไม่มี
คนว้ามา
วิ่งไปอยู่ วาร์ปมีเดี๋ยวรอก่อนก็ได้เพื่อนเดี๋ยวกูบิงเปิด เอาเพื่อนเข้าแล้วเพื่อนเข้าแล้วมา
โอ้ยดูวิดีเอาเรื่องเกิน
Ultimate Warrior.
ที่จะจัดหนักให้ร้องขอชีวิตเลย
เดดบูดอยู่กลางไม่มาช่วยเพื่อน
Structures is under attack.
ทีมกูก็
แบกไม่มา
เมมชิบหาย
เอาป้อมออกไปเลย
ทีมนี้เมมยังวะ เมมกันเกินเกมเนี้ย
เดี๋ยวรอซ้อน
รูแบกฟรีอยู่เดี๋ยวมันรูแบกมันจะเข้าของน่าจะเข้าของแล้ว
เดี๋ยวกูไปเดินเดี๋ยวกู
วิ่งลงไป
survey เดี๋ยวกู survey
One of your structures is under attack.
มันได้ Berserk แล้วน่าจะเข้าของ นี่ไปแล้วไปแล้วเข้าไปแล้ว พี่ผมขอคิดนะ
เฮ้ยวิทเลกูแม่งอยู่ทุกที่อ่ะ
พี่คนว้ามา
สุดยอดวิทย์แม่งกำลังจะหวดกูเลยชัด
กินก่อน มานาวอยปะ
พองมาวิทย์มาดูพอง
Nemesis. Double tap. The Hellborn have destroyed
ตีของ เอ้ยมันออกมา
มันออก
เฮ้ย
รู้มันจะโดนรู้มันจะโดน CM นี่นกฮูกนี่เกิดยากอยู่นะ
ใช่ CM เกิดยาก
ถ้า normal ได้อยู่ถ้า
ตัวโง่
CM นี่ มีมั่งใครมั่งวิทย์ออกมาได้วะเฮ้ยเห็นมึงเปล่าวิทย์ทำไมเดินอย่างนั้นวะ
กำลังไป
บ้าแล้ว
วิทเซตให้แบบสวยๆลากมากินหัว
เป็น normal น่าเล่นอยู่ถ้าเป็น CM ไม่น่าเล่นนะนกฮูก
ใช่แต่มันก็มีคนเล่นอยู่
เกินอ่ะ วิทย์เล่นดีจัด
ซื้อตัวไว้ดิ
พูด PK แล้วเหรอ
พี่ว่าเราต้องซื้อไว้วะ
นี่แก้ไปอย่างเพื่อน
ซื้อไว้
ซื้อวิทเลไว้
มันมีปะตอนที่มึงประกวาดอ่ะ
มีคนวาร์ปนนท์เอาเดดบูดได้ปะ
ตองอ่ะ
เอาเดดบูดได้ปะเดดบูดเดดบูดเดดบูดบูดแบบ
ตามมานัวล่างอะ
มันตบผม
One of your structures is under attack.
What did you know? รีเทอร์มารีเทอร์
Domination. Double tap.
A gruesome twosome.
Nemesis.
Vengeance
ได้
กูไม่รู้จะทำไง
เออ
มาเกิดทันเมดเบย์กูได้ไงวะ โอ้ค่ากู800 กว่าเลยล่ะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower. One of your structures is under attack.
เฮ้ย กูติดขีป่ะ
ตายเอง เฮ้ยโอ้วิท
ไอ้ขีมันบังกูคีโง่ เดินเดี๋ยวกูเปลี่ยนออกโกดมาร์
<laughs>
วิทน้อยไม่มีใครอยู่ใกล้ว่ะไม่มี damage
คนละตาพอนะพี่วันนี้
พอแค่นั้นแหละขี้เกียจไปนอน
คืนนี้เอเปกคืนนี้เอเปกวะ
ได้
ตัดได้ตัดเพื่อนตัดได้ตัด
ลูกหูตาย
เหนื่อยอะ มันเหนื่อยว่ะ
แป๊บนึงวิท
อากาศมันร้อนอ่ะมันเหนื่อยจริงๆนะเว้ย
เมเดย์กันวิ่งเข้าไป
อ๋อมันเพลียแดด
เพลียมันเพลีย
มารับกู
อ้าวยังล่างไม่ทันนะ
ไม่ได้กดอะเด
ออกได้ปะ
ทีเดียวเพื่อน สวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่จะดึง
สัตว์ คุ้ม ไอ้เหี้ย ถึงแรกสี่
Genocide.
ไม่มีวาดด้วย
นกกูหาอะไร BKB อะ
น่าจะไม่ก็ฟอส
ไอ้เหี้ยตามเกิดไม่ทันเมื่อกี้ไอ้สัตว์
ทำบาเรียฮะ
กำลังกลางกำลัง
โชว์เฟี้ยวนะ
ซิฟเฟอร์ซิฟเฟอร์
ไป แกงป่ามันลังเดียวแล้ว
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
นกข้างหลัง มาพูดแรกนะ
พูดแบบว่า
Bloodbath.
หวัดดีอูโน
ตบกูอีกแล้ว ตบมาแล้วพี่ตบมาแล้ว
ไม่ทันว่ะ
นายบิงเข้าอีกทีว่ะ
เขียนตบ กูตัวเดียว
ได้บิงเลยเพื่อนไม่โดนงูมันตีขัดแล้ว
หนังหมา ทำเกาะได้เฮีย ออกแมทเมดเล่นแมทเมดเดี๋ยวโวแมทเมดคุ้มเนี่ย
คมอยู่คมอยู่
ถอดเวท
เอาเวทด้วย
กดตบกูอยู่นั่นนะกูออกแมทเมดตบกูมา มังกรกูของชิ้นเดียว แต่6,000
นกจะสวก
เดี๋ยวกูตายแล้วโชคดี
เฮ้ยเพื่อนฟรีเฮ้ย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 
แม่งลำไม่พักเลยอ่ะ
ลำยาวเลย
ต้องส่งคลิปนี้พี่คิมดูแล้วเปล่าบูดูเล่นยังไง
ทั้งวูดูทั้งพิทเลเลยอ่ะ
เออส่งไปเลยแบบ double เลยอ่ะ double เลย เดี๋ยวไปดูนะดูเขาเล่นนะพี่นะ
GG แล้วพี่
เจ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 
จบแล้ว